สวัสดีค่ะ คุณราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เดี๋ยวดิฉันจะขอทำนายผ่านไพ่ทาโร่ ขอพลังงานจากไพ่ทาโร่ได้ส่งพลังงานทำนายแนะนำให้กับคุณราศีพิจิก ในเรื่องของความรักค่ะ สามสถานะด้วยกันค่ะ หนึ่ง คนโสด สอง คนที่มีคู่แล้ว มีคนคุยแล้ว สาม คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะ คนโสด ชาวพิจิก คุณจะได้เจอคู่หรือยัง ในเดือนกรกฎาคมนี้ ความรักของคุณจะงอกงามหรือไม่ เขาคนนั้น เธอคนนั้นจะเป็นอย่างไร ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ จะเป็นความรักที่ดีและยั่งยืนไหม ค่ะ คนโสด ราศีพิจิกคะ แหม ดวงความรักของคุณดีเหลือเกินค่ะ เป็นความรักที่สนุกเลยอ่ะ มันเป็นความรักที่ดึงดูดลุ่มหลงซึ่งกันและกัน ถ้าคุณมาเจอกันปุ๊บเนี่ย คุณเหมือนคู่ที่ฟ้าส่งมา มันเป็นคู่บุพเพสันนิวาส คุณทั้งมีความมั่นคง ได้เจอคนที่มีความมั่นคง คุณทั้งได้เจอคนที่มีฐานะมั่นคง ร่ำรวย มีเงิน มีทอง แล้วก็พอเจอกันปุ๊บนะคะ คุณจะชอบกันเลยอ่ะ คุณจะมีความลุ่มหลงนะคะ ดึงดูดซึ่งกันและกัน มันเป็นอะไรที่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงแรกที่คุณเจอกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้เจอคนคนนั้นน่ะ เขาเป็นเปรียบดังเทพบุตรเลย เขาดีพร้อม เขาทั้งมีคุณวุฒิ ทั้งวัยวุฒิ แล้วก็มีฐานะที่มั่นคง มีการงานที่มั่นคงนะคะ บุคลิกภาพดูเป็นผู้ใหญ่ สามารถที่จะดูแลคุณได้ ให้ความอบอุ่นคุณได้ support คุณได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้เจอผู้หญิงที่เขาช่างดีเหลือเกิน เขาช่างเป็นคนที่สามารถทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เขาเป็นคนที่สามารถ support คุณได้ ทั้งเรื่องของหัวใจ แล้วเรื่องของกายภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของเงินทองด้วย เขาเกิดมาเพื่อเป็นคนที่จะมา มาเป็นคู่ของคุณน่ะ เหมือนคุณมีทั้งคู่ มีทั้งแม่ มีทั้งพี่สาว มีทั้งเพื่อน คนคนนั้นช่างดีเหลือเกินสำหรับคุณนะคะ เปรียบดั่งราชินีเลย ก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนโสดในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงความรักของคุณช่างน่ารื่นรมและหลงไหลซึ่งกันและกันค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ต่อไปค่ะ ขอพลังงานให้กับคนมีคู่แล้ว มีคนคุยแล้ว ชาวราศีพิจิกค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ความรักจะเป็นอย่างไรของชาวพิจิกที่มีคู่แล้ว มีคนคุยแล้วค่ะ ค่ะ สัญญาณที่ออกมาณตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะสัญญาณจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว มีคู่แล้ว หรือมีคนคุยแล้วนะคะ ความเจ็บปวด ที่เกิดขึ้น มัน มันต้องได้รับการเยียวยารักษาค่ะ มันไม่สามารถที่จะอยู่แบบนี้ต่อไปได้อีกแล้วค่ะ ความเจ็บปวดที่คุณเจอ มันกำลังจะเดินทางออกไปจากชีวิตคุณ ทนอีกนิดนะคะ แล้วจากนั้น ชีวิตคุณ จะก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง คุณจะได้ เดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งในการออกเดินทางค้นหา สิ่งที่สำคัญในชีวิต สิ่งที่คุณตามหาในชีวิต การ move on กำลังจะเกิดขึ้น คุณไม่ต้องทนอีกต่อไปแล้วค่ะ อยู่กับความเจ็บปวด ขอคำแนะนำด้วยนะคะ แน่นอนทีเดียวเลยค่ะ ความจริงจะต้องถูกปรากฏ การตัดสินจะเกิดขึ้น ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะ แล้วจากนั้นชีวิตคุณจะเป็นอิสระ ชีวิตคุณจะเป็นอยู่เหนือ พันธนาการทั้งปวง ใครที่ทำให้คุณเจ็บปวด คนคนนั้นจะได้รับผลของ การกระทำของเขา คุณ จะไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ทุกข์ทนอีกต่อไป นะคะ คุณเหนื่อยมามากแล้ว จากนี้ไปคุณจะเป็นอิสระ และอยู่เหนือพันธนาการทุกสิ่ง มันจะต้อง มีการตัดสินและคืนความยุติธรรมให้กับคุณค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้คุณอดทนอีกนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีความรัก แล้วก็ กำลังมีปัญหานะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณ สื่อพลังงานให้กับคุณที่มีความรักมีคู่แล้ว แล้วมีปัญหานะคะ ก็สื่อพลังงานบวกให้กับคุณว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นแล้วค่ะ กับความทุกข์ทรมานนั้นๆ ต่อไปคนที่มีสถานะภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีพิจิกค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ สื่อให้คุณได้ทราบด้วยค่ะ เดือนนี้คุณมีความสุขนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ด้วยกัน ได้มอบความสุข ให้กับ ให้กันและกันนะคะ แล้วก็ อาจจะได้เดินทางด้วยกันด้วยนะนะคะ มันเป็นความ มันเป็นความสัมพันธ์ ความสุข ความรู้สึกเหมือน เหมือนแบบเรากลับไปเป็นเด็ก ไปเป็นวัยรุ่นนะคะ ถ้าใครที่มีอายุแล้วนะ แต่ถ้าใครที่ยังแบบเป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ย โอ้ชีวิต คู่ความสัมพันธ์เนี้ย มันแบบช่างท้าทาย มันสนุกสนาน มันแบบว่า มันแบบ challenge คุณจริงๆเลยน่ะนะคะ เหมือน เหมือนตอนเด็กๆแล้วเราแบบเล่นกับเพื่อนน่ะ มันมีความสุขขนาดนั้นเลยนะคะ โอ้ เป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวเอาความสุขไปก่อนนะคะ แล้วจะมีอะไรที่จะมา ขัดขวางหรือตัดความสัมพันธ์นี้ให้มันหมดลงเนี่ย ก็ค่อยว่ากันก็แล้วกัน ณ ตอนนี้ขอให้คุณเก็บเกี่ยวเอาความสุขช่วงโปรโมชั่นเนี้ยนะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าติดกันหลงไหลกันนะคะ แชทหากันโค เอ่อ คุยกัน แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันเนี่ยที่ทำให้เติมเต็มความสุขซึ่งกันและกัน อ่ะ ณ ตอนนี้คุณ ให้โฟกัสไปที่ความสุขความสนุกสนานและการเติมเต็มซึ่งกันและกันก็แล้วกันนะคะ แล้วอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วมันจะแบบว่ามันอาจจะไม่ดีหรืออะไรเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปกังวลก็แล้วกันนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า เราก็รู้อยู่ว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะเราไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลอะไรมากณตอนนี้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันและความสัมพันธ์ที่มันทำให้เรามีความสุขแล้วก็โฟกัสกับตรงนั้นก็พอนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ก็ขอให้คุณมีความสุขสนุกสนานนะคะเหมือนเล่นอยู่กับเพื่อนตอนเด็กๆเลยนะคะ อย่างนั้นเลยทีเดียวเลยค่ะก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะสำหรับ ชาวราศีพิจิกที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะดิฉัน kru.A ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่รับอาสามาสื่อพลังงานบวกจากจักรวาลผ่านไพ่ทาโร่และดิฉันก็อ่าน หน้าไพ่นะคะทำนายให้กับคุณไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็ ถ้าใครที่เจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะติดตามกดติดตามกดกระดิ่งนะคะของ Channel ดิฉันไว้เพราะว่าความบังเอิญเนี่ยมันมักจะมีแค่ครั้งเดียวคุณได้บังเอิญมาเจอคลิปของดิฉันในครั้งนี้นะคะแต่คราวหน้าคุณอาจจะไม่ได้เจอดิฉันอีกเพราะฉะนั้นก็รบกวนกดติดตามนะคะ Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเอาไว้เพื่อที่เราจะได้มาส่งพลังงานบวกนี้ให้กันอยู่เรื่อยๆนะคะก็วันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอให้คุณโชคดีมีความรักที่โรแมนติกมีความสุขแบบนี้ไปยาวๆไปนานๆเลยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับ คนที่กำลัง move on หรือว่า กำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักขอให้คุณอดทนอีกนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะกดติดตามดิฉันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ